เยาวชนที่รัก เราใกล้เข้ามาแล้ว ยังมีเวลาอีกไม่กี่เดือนกว่าจะถึงวันเยาวชนโลก และเยาวชนประมาณ สี่แสน คนได้ลงทะเบียนแล้ว ซึ่งพ่อสนใจและทำให้พ่อดีใจมาก ที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากจะไปร่วมวันเยาวชนโลก เพราะพวกเขาจำเป็นต้องมีส่วนร่วม บางคนบอกว่าผมจะไปในฐานะนักท่องเที่ยว แต่คนหนุ่มสาวที่ไปวันเยาวชนโลกก็ไปเพราะลึกๆแล้วเขามีความกระหายที่จะมีส่วนร่วม แบ่งปัน บอกเล่าประสบการณ์ และรับประสบการณ์ของผู้อื่น พวกเขากระหายในขอบเขตอันไกลโพ้น คนหนุ่มสาวที่ลงทะเบียนแล้ว สี่แสน คน กำลังกระหายเส้นขอบฟ้า ในระหว่างวันเยาวชนโลกนี้ จงเรียนรู้ที่จะมองไปยังขอบฟ้าเสมอ มองไปไกลกว่านั้นเสมอ อย่าสร้างกำแพงขวางกั้นชีวิต กำแพงปิดลูกไว้ ขอบฟ้าทำให้ลูกเติบโต มองขอบฟ้าเสมอ แต่จงมองด้วยใจเป็นหลัก เปิดใจของลูกกับวัฒนธรรมอื่นๆ ให้กับเด็กผู้ชายคนอื่นๆ ให้กับผู้หญิงคนอื่นๆ ซึ่งอยู่ในวันเยาวชนโลกนี้เช่นกัน จงเตรียมพร้อมสำหรับงานนี้ เปิดโลกทัศน์ เปิดใจของลูก และขอบใจที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้ว หวังว่าคนอื่นจะทำตามตัวอย่างของลูก ขอพระเจ้าอวยพระพร ขอพระแม่มารีพรหมจารีทรงดูแลลูก จงสวดภาวนาเพื่อพ่อ เพราะพ่อสวดภาวนาเพื่อลูกและอย่าลืมไม่กับกำแพง ใช่กับเส้นขอบฟ้า ขอบใจ